สวัสดีครับ ชื่อเด็กชายวัฒวัฒน์ธีรเทพสิทธิ์ครับ ชื่อเล่นชื่อน้องไอดินครับ อนุบาล2/1ครับ โรงเรียนอนุบาลเพชรบุรีครับ วันนี้จะมาทดลองวิทยาศาสตร์เรื่องลิฟต์เทียนครับ อุปกรณ์มีดังนี้ครับ แก้วน้ำใส จาน เทียนถ้วย ปืนยิงแก๊ส น้ำผสมสีเรามาทดลองกันเลยครับ เอาน้ำผสมสีเทใส่จานครับ สองใบเลยนะครับ แล้วก็เอาเทียนถ้วยวางครับ แล้วก็เอาวางครับ เทียนถ้วยวางแล้วก็จุดไฟครับ เอาแก้ววางครับระวังหนูนะครับ เอาวางสองอันเลยครับ เทียนอันนี้มันมีอะไรเปลี่ยนแปลงแต่อันนี้มันไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงเพราะว่าน้ำมันขึ้นมาสรุปผลการทดลองแก้วที่ไม่ได้จุดเทียนถ้วยไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงขึ้นมา แก้วที่จุดเทียนถ้วย พอเทียนถ้วยดับ ก็ยังมีน้ำดันขึ้นมา สวัสดีครับบ๊ายบายครับ เราพบกันใหม่ครับ